ยังกล่าวไว้อีกว่า เมื่อท่านอายุย่างเข้าเจ็ดปี เมื่อท่านไปพักแรมที่ไหน ท่านสามารถที่จะรู้เรื่องที่นั่นได้ โดยที่ท่านเกิดนิมิตกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นที่นั่น และตอนที่หลวงพ่อท่านอายุประมาณ สิบสอง สิบสาม ขวบนั้น ท่านก็เห็นวงเหล้าเขากินกัน แล้วก็ชวนให้หลวงพ่อเข้าไปนั่งด้วย วันนั้นมีหอยโข่งพล่าเป็นกับแกล้ม หลวงพ่อท่านก็กินเสียเต็มอัตราศึก เพราะรสชาติถูกปาก แต่พอตอนเช้าก็เกิดอาการท้องเสียอย่างหนัก แล้วเหตุการณ์ก็เหมือนเมื่อตอนที่ท่านอายุประมาณสามขวบ และเมื่อท่านอายุได้ประมาณสิบสี่ขวบ ก็เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก เป็นโรคท้องร่วงเหมือนกัน เป็นอันว่าชีวิตในวัยเด็กของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ตามตำนานได้กล่าวไว้ว่า ท่านเสียชีวิตและฟื้นขึ้นมาสามครั้ง ในแต่ละครั้งนั้นก็เกิดนิมิตที่เป็นประโยชน์มาจนถึงปัจจุบันมากมาย ตามตำนานต่างๆของหลวงพ่อฤาษีลิงดำยังมีอีกมากมาย พักสักครู่เดียวครับตำนานของหลวงพ่อฤาษีลิงดำมีเรื่องราวที่น่าสนใจ เช่น ความตอนหนึ่งกล่าวไว้ว่า หลวงพ่อได้เล่าว่าครอบครัวฉันแทบทุกคน ไม่เป็นทหารก็เป็นตำรวจ ฉันเบื่อเรื่องการมีเจ้านายหลายคน เลยหนีไปเรียนแพทย์แผนโบราณ นึกว่าจะรอดแล้วเชียว ปรากฏว่าพอเรียนจบ คุณน้าหรือหลวงวิชาญแพทย์ ซึ่งท่านอยู่กรมแพทย์ทหารเรือ มาถึงก็บอกว่า แกเก็บเสื้อผ้าไปรายงานตัวได้ ฉันบรรจุแกเข้าเป็นทหารแล้ว หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านก็เลยตกกระไดพลอยโจร ไปเป็นทหารอยู่ที่กรมแพทย์ ช่วงนี้ทำให้ท่านมีเวลาเยอะ ได้มีโอกาสออกไปเที่ยวกันเป็นกลุ่มๆกับเพื่อน ได้ศึกษาถึงชีวิตในวัยหนุ่ม และในขณะที่รับราชการอยู่นี่เอง หลวงวิชาญแพทย์ ท่านก็ได้นิมนต์หลวงพ่อปานมาเทศน์ ท่านเทศน์เกี่ยวกับเรื่องนรกสวรรค์ เมื่อท่านเทศน์จบ ท่านก็ถามว่ามีใครไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์บ้างไหม ทุกคนก็พากันเงียบกริบ มีแต่หลวงพ่อฤาษีลิงดำกับเพื่อน ยกมือกันสามคน หลวงปู่ปานก็ถามว่าทำไมไม่เชื่อ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านจึงตอบว่าไม่เคยเห็น ต้องเห็นถึงจะเชื่อ หลวงปู่ปานท่านจึงบอกคาถาสั้นๆสี่คำให้ท่อง ตามตำนานกล่าวไว้ว่า ไม่ถึงสามนาที ทุกคนก็มองเห็น มองเห็นผีเดินไปเดินมาเต็มห้องประชุม หลวงปู่ปานถามว่าอยากเห็นแบบนี้เป็นปกติไหม หลวงปู่ปานบอกว่า ถ้าอยากจะสอนให้แต่ต้องบวช หลวงพ่อฤาษีลิงดำจึงตกลงใจพร้อมๆกับเพื่อนที่จะบวช หลวงสุวิชาญท่านอยู่ในเหตุการณ์ท่านก็บอกว่าถ้าบวชครบหนึ่งพรรษาจะเลื่อนชั้นให้หนึ่งชั้น และมาเซ็นรับเงินเดือนได้ทุกเดือน แต่ต่อมา พอบวชครบสามพรรษาจึงไปบอกว่าไม่ต้องให้เงินเดือนแล้วเพราะเต็มใจที่จะบวช หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านอุปสมบทเมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เวลา สิบสามนาฬิกา ณ วัดบางนมโค พอท่านอายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปีท่านสอบได้นักธรรมตรีอายุได้ ยี่สิบสอง ปีท่านสอบนักธรรมโทอายุ ยี่สิบสาม ปีท่านสอบได้นักธรรมเอก ในระหว่างที่ท่านบวชประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ท่านได้ศึกษาพระกรรมฐานจากครูบาอาจารย์หลายท่านเช่นหลวงพ่อปานโสนันโทวัดบางนมโค หลวงพ่อจง พุทธสโร วัดหน้าต่างนอก พระอาจารย์เล็กเกสโล วัดบางนมโค พระครูรัตนาภิรมย์วัดบ้านแพน พระอุดมสมาจารย์ วัดน้ำเต้าหลวง หลวงพ่อสุน วัดบางประหมอ หลวงพ่อเนียมวัดน้อยหลวงพ่อโหน่งวัดอัมพวัน ในขณะที่ท่านศึกษา ท่านก็ปฏิบัติอย่างจริงจังโดยอาจารย์แต่ละท่านคอยชี้แนะให้อย่างใกล้ชิด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ท่านได้มาจำพรรษาที่วัดช่างเหล็ก ที่ตลิ่งชัน เพื่อเรียนภาษาบาลี ต่อมาสอบได้ปริญญาสามประโยคได้ย้ายมาอยู่ที่วัดอนงคารามหลังจากนั้นท่านได้เป็นรองเจ้าคณะสี่วัดประยูรวงศาวาสและได้เป็นเจ้าอาวาสวัดบางนมโค และได้ย้ายไปอยู่อีกหลายวัด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จึงได้มาอยู่ที่วัดท่าสุง ท่านได้พยายามซ่อมบำรุงบูรณะวัดท่าสุงซึ่งเดิมมีพื้นที่อยู่เพียงเจ็ดไร่ จนกระทั่งวัดมีพื้นที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ ไร่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ท่านจึงได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระสุธรรมยานเถระ และต่อมา ก็ได้รับการเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราช ที่พระราชพรหมยาน ไพศาลภาวนานุสิทธิ์ มหาคณิตสรบวร